สวัสดีครับทุกคน วันนี้คุณก็อยู่กับผมฟิโนจากช่อง FINO One กันอีกแล้วนะ เสียงพัดลมอาจจะดังนิดหน่อยผมขอเบาลง อยู่ไกลๆนิดนึง โอเค วันนี้ผมจะมา สุ่มตัวละคร All Star Tower Defense นะฮะ ตอนนี้มีจีนอสบางคนก็จะถามเพ่ไม่ได้นารุโตะมีจีนอสตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวผมว่าไปให้ดูนะ นี่นะฮะ มันจะเป็นตรงนี้เลยนะ สามารถเปลี่ยนตู้ได้นี่ตู้ที่2น่าจะมีจีนอสอยู่ โอเค ผมจะมาแจกสูตรนะฮะ แจกสูตรแบบไม่มีตัวอะไรเลยนะ โอเค มาดูกันว่าผมจะเสียเพชรไปเท่าไหร่ โอเค ตกตรงนี้ เดินมาปึ๊บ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  เราห้ามแบบ ถ้าเดินข้ามตรงนี้เราต้องกระโดดข้ามแบบนี้นะ แล้วเราก็ต้องกระโดดไปเรื่อยๆนะ แบบนี้ถึงตรงนี้กระโดดไป นี่นะ เดินไป ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวากระโดดปุ๊บหยุดอยู่หน้าตู้ กดใช้หมัดฮะ ซุป ซออ้าวไม่ถึง ต้องเอา โอเคท่านี้ เอาใหม่ กดผิด ซอ โอเค จากนั้นเราก็จะสุ่มกันเลยนะ คือไอ้ข้อมันมีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือไอ้ตรงที่สามารถเปลี่ยนได้เนี่ยมันต้องผ่านด่าน Hunter x Hunter เท่านั้นนะ คือต้องผ่านด่าน Hunter x Hunter แบบจบบอสอะฆ่าบอสตายแล้ว บอสใหญ่สุดในด่านที่6โอเค วันนี้ผมจะมาเริ่มสุ่มกันเลย โอ้ยไป 10 แรก let's go โอ้โห สูตรนี้โคตรเกลือ พระเจ้า สุ่มอีกทีนึงคงไม่เป็นไรหรอก ใช่ไหม ว้าว ต่อโอ้โหเกลือขั้นสุดยอดเลย ไม่คิดจะออกให้ข้าเลยเหรอฮะไม่คิดจะออกเลยเหรอมาต่อเนื่อง ต่อเนื่อง Jesus ขอแค่ตอนจบอย่ามาเยอะแล้วกัน มา let's go โอ้ การันตี ไม่แจกสูตรแม่งแล้วเกลือชิบหายเลย ขออย่าได้2ตัว ชิบหาย โอเค สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่โคตรเกลือหรือทุกคนจะทำตามก็ได้นะ เกลือชิบหายเลย ขอดูหน่อยแล้วกัน ขอดูหน่อยจีนัส โคตรเทพ โคตรเท่เลย มีควันด้วยนะ เท่เกิน <laughs> ผมไม่รู้มันเก่งกว่าโคคูหรือเปล่าแต่ช่างมันช่างแม่มันนะ โอเค ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปไม่ถึง 7 นาทีนะ บาย